สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวทำบุญครับ อีกหนึ่งวัดที่น่ามาเที่ยวทำบุญครับ อยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีครับ วัดพระแท่นดงรังครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีความสวยงามน่าไปเที่ยวขนาดไหนครับ อีก 5 กิโลครับ นี่ครับ วิวทุ่งนาป่าอ้อยครับ ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ไป เราใช้เวลาการเดินทางจากจังหวัดสมุทรปราการครับ ก็เดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ ระยะทางประมาณ 140 กิโลครับ ก็ไปชมกันครับ ครับขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ วัดพระแท่นดงรังวรวิหารครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางด้านในกันไปครับ ครับ ภายในวัดพระแท่นดงรังครับ กว้างขวางครับ ขณะนี้เราก็อยู่ภายในวัดพระแท่นดงรังรวมไปถึงองค์พระแท่นครับ หลังจากที่เรา กราบ พระแท่นดงรังนะครับแล้วเราก็พามาชมโดยรอบของ วิหารภายใน พระแท่นดงรังครับ นี่ครับก็จะมีภาพประวัติต่างๆครับ สถาปัตยกรรมต่างๆภายใน วัดพระแท่นดงรังครับ นี่ก็ ลายนาม รูป ปฏิสังขรณ์พระแท่นครับ ตั้งแต่พุทธศักราช 2381 เลยครับ ไล่เรียงมาครับ นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจครับก็ยังเก็บรักษาไว้อยู่ เหมือนเดิมครับ ก็จะมี รูปพระอุโบสถหลังเก่าครับของวัดพระแท่นดงรังตั้งแต่ ภาพถ่ายตั้งแต่ปี 2511 ครับ นี่ก็จะเป็นบานหน้าต่างครับก็จะเป็นรูป ท้าวเวสสุวรรณครับ รูปต่างๆ ก็ภายในวัดพระแท่นดงรังก็จะมีจัดนิทรรศการครับ สถานที่ต่างๆภายในวัดครับก็จะมีเขา ถวายพระเพลิง เป็นมณฑปครับ ตั้งแต่พ.ศ. ถ่ายเมื่อพ.ศ. 2511 ครับ สถานที่ต่างๆ ภายในวัดครับ ยังมีหลายจุดครับที่อยู่โดยรอบวัดที่น่าสนใจครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพเก่าๆครับ บันไดแก้ว นี่จะเป็น วิหารพระอานนท์ ถ่ายไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนครับ นี่ก็จะเป็น ภาพประวัติศาสตร์ครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ เสด็จพระราชดำเนินมา ปฏิสังขรณ์ ทนุบำรุง พระแท่นดงรังครับ นี่ก็เป็นภาพ เก่า วิหารหินบดยา ภายในก็จะมีรูปประวัติศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าสมัย นี่ครับ ภาพนิทรรศการต่างๆที่ทางวัดได้จัดแสดงไว้ รอย พระพุทธบาทไม้ประดับมุก นี่ก็จะเป็น ภาพฉายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ เสด็จพระราชดำเนินณวัดพระแท่นดงรัง เมื่อปี 2512 ครับ นี่ก็พระพันปีหลวงครับ พระราชินี รูปเก่าครับ นี่ก็พระแท่นดงรัง ภาพปี 2511 ครับ ภาพเก่าๆ ทางวัดก็ยัง มีการจัดแสดงไว้ ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในจุดอื่นต่อ ไปครับ ครับ หลังจากที่เรา กราบองค์พระแท่นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในจุดต่างๆ ภายในวัดพระแท่นดงรังครับ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้าง เนี่ยครับ เราไปชมกันครับ นี่ครับ พระเจดีย์ร.4ทรงสร้างไว้ครับ อยู่ทางด้านหลัง วิหารองค์พระแท่นครับ นี่ครับ สร้างไว้เมื่อ พุทธศักราช 2408 ครับ นี่ครับ ก็ทางวัดก็ยังบูรณะไว้ ให้ได้ชมได้กราบสักการะกันอยู่ครับ นี่ก็จะเป็น ป้ายวัดพระแท่นดงรังครับ อันนี้จะเป็นบ่อบ้วนพระโอษฐ์ ครับ นี่ก็จะเป็น บ่อบ้วนพระโอษฐ์ครับ กว้างขวางครับ ภายในวัดพระแท่นดงรังครับ ถัดไปก็จะมี อาสมพระฤาษี ครับจุดต่างๆ นี่ก็น่าจะเป็น พระอุโบสถเก่า ก็บูรณะแล้ว